กระผมพันตำรวจโทชาตรีดีบางสารวัตรสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์นำเจ้าที่ทหารเจ้าที่ตำรวจ ทั้งภาครัฐและเอกชนมาเพื่อปล่อยแถวขบวนรณรงค์และการกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี เนื่องวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมของทุกปี เป็นวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ เพื่อกระตุ้นเตือนให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสูญเสียจากอุบัติภัย และให้ทุกภาคส่วนบูรณาการร่วมกัน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติภัย ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม มีประสิทธิภาพ จะเป็นการช่วยลดความสูญเสียจากอุบัติภัยต่างๆ อย่างยั่งยืน
จึงได้กำหนดให้ทุกจังหวัดจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทาง ดูแลความปลอดภัย ป้องกันบริ
วันนี้ถือว่ามามากเป็นประวัติการณ์ในการปล่อยแถวนะครับการที่เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับ อยากให้เทศกาลปี
ลดอัตราการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดี
คนใหม่นะครับจะได้มาเห็นพลังความ ได้ครับใครจะมีป้ายกลางคุ้มซุ้มหน่อยครับรถรถจะผ่านกลางซุ้มนะครับขออนุญาตช่างภาพได้ได้เปิดเปิดทางหน่อยครับอ่าพร้อมครับ
ดาบในมือเกรียงไกรหัวใจข้าลงสูงส่งอาถรรพ์เอาไพรีใจรักโลดพยานำหน้าสู่รบเกียรติภูมิภูมิใจพระยามีชัยชายชาตินักรบ ไม่ทานทานทบก็ย่อมเป็นศพสยบเส้นพลี ดาบนี้สมเกียรติศักดิ์ศรี ฟันฟาดไพรี รักษาชาติไทย อาหามือลือชาสมยาลือเรื่องนับเรื่องสมัยที่ใช้ดาบหักวีรชน ดาบในมือเกรียงไกรหัวใจข้าตรงสูงส่งอาถรรพ์เราไพรีใจรักก็โล ทยานนำหน้าสู่รบเกียรติภูมิภูมิใจพระยาพิชัยชายชาตินักรบผู้ใครทานทานบก็ย่อมเป็นศพสยบสิ้นดี ดาบลือชาสยาลือเรื่องนับเรื่องสมัยปลุกวิญญาณคนไทยพระยาพิชัยดาบหักวีรชน ดาบในมือเกรียงไกลหัวใจพระนงสูงส่งอาจมาเอาไปรีใจรักโลกทยานนำหน้าสู่รบเกียรติภูมิภูมิใจพระยาพิชัยชายชาตินักรบผู้ไทยทานทานบก็ย่อมเป็นสุขสยบสิ้นดี ดาบนี้สมเกียรติศักดิ์ศรี วันบาทไทยรี รักษาชาติไทย อาภามือลือชาสยาลือเรื่องนับเรื่องสมัยปลุกวิญญาณคนไทยพระยาพิชัยดาบหักวีรชน